สิ่งที่ทันสมัยนะคะ อาจเกิดขึ้น
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวถามลูกค้าก่อน ลูกค้ามาจากที่ไหนครับ
อยุธยาค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ชื่อไม่บอก มาจากอยุธยาแต่ชื่อไม่บอก วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
ขึ้นอยู่กับช่างให้ให้ให้ช่างคิดให้ได้ให้ช่างช่วยออกแบบ
เอาแบบไม่ต้องสั้นมากนะ
ค่ะ
แต่ช่างใหญ่จะตัดเป็นฟูลคีให้นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะยกทุยไปถึงอำเภออยุธยาเลย
อำเภอท่าเรือ
ไปถึง ไปถึงเลยท่าเรือไปอีก
<laughs>
เดี๋ยวก็ ตรวจดูผมมันธรรมดาไปไม่มีทรงอะไรเลย แต่ถ้าอยากจะ ตัดให้มันได้ความทุยด้วยสั้นด้วย
เอาแบบที่ดูแลรักษาง่ายๆนะคะ
เอาตื่นขึ้นมาแล้วได้ทุยจะดีไหม
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจัดให้ แบ่งผม ลงมาประมาณสัก หนึ่งถึงหน้าหวีเลยวัดจาก วัดจากหูนะยกขึ้นไปเลย เก้าสิบองศาตัดเลย ที่สองก็ยกขึ้น ตัด ที่สามก็ยกขึ้นเก้าสิบองศาตัดรัวๆไป รัวๆไปเลย ด้านหลังยกเก้าสิบองศาขึ้นมาเลย อันที่สองก็ยกขึ้นเก้าสิบแล้วตัดรัวๆไปเลย ที่สามก็ยกขึ้น เก้าสิบรัวไปเลย อันที่สี่ที่ห้าก็ลากลงมาเลย สี่ห้าองศาตัด ก็ตัด ไว้ อีกมาเลย อันที่หนึ่งยกกลางไปหัวตัดเลย กลางไปหัว ยกขึ้น อีก ลากแซงมันยาวเลยก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัด ตัดแล้วตั้งหูเช็ค ยกขึ้นมาเลย เก้าสิบองศา ตัดไปปลายชิ้นนิดเดียวพอให้มันเชื่อมเลย ปล่อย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  ปล่อยปล่อยปล่อย ยกขึ้น ด้านข้าง เราจะ ให้เห็นติ่งหูนะครับ ดูครับจะไว้ทัดไหมหรือจะจะจะเปิดหูทุกคู่
ทัดหูดีกว่าค่ะ
ทัดหูเหรอ ได้ครับ ก็ ยาวหน่อย ตัวที่สองก็ โรลลิ่งครับ ตัวที่สามก็โรลลิ่งครับ ดึงสี่ข้างองศาตัดเลย ข้างหน้าก็ตัดพอดีจริงเลยแล้วกัน ตัดซิกแซกมันก็ตัดตรงช่วย ปีลงมาเลยตัด ตัด สีผมไม่ตกศูนย์องศา แล้วก็ตัด ดึงคันเลยตัดให้ปิดหูพอดี ตัด ตรงๆช่วยด้วย ตัวที่สองก็ยกขึ้น สี่ห้าองศาแล้วลงลิงคันเลย หนีลงมา แล้วก็ตัด ข้างหน้าก็หวีมาแล้วตัด ลากลงมา ตัด โค้
ตั้งขึ้นมานิดนึงก็ได้ค่ะมันจะเข้าตา
ครับครับ ตัดตัวนี้อยู่บนคิ้วเลย ยกขึ้นผมบางเนี่ย
ฮะ
ผมบางเนี่ยตัดตรงๆเลย ยกขึ้นแล้วตัดตรงๆ ยกขึ้น ตัดตรงๆเลย โน้มไปข้างหน้าตัดตรงๆ ตรวจเช็ค เช็คว่าผมมันมีไหมมีก็ตัด โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด ตัดตรงๆช่วย โน้มมาตัด บริเวณให้ทอยนะครับมันหนา มันหนาแล้วก็ ใช้ฟันปลาก็ได้เนี่ยมีพัตติ้งดี เฉพาะจุดเลย ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สามเนี่ยมันบางผิว หลังใบหูด้านซ้ายเนี่ยหนาก็ ดีชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม ตัวหนาก็ดี ดีดี ดีให้มันบาง เราดีแค่สามชั้นชั้นหนึ่งสองสามตรงกลางใบหูก็พอ อย่าไปดีขึ้นสูงนะทุยปัญหาอีกอุตส่าห์เราประคบประหงมมาตั้งนาน หน้ากาก แล้วก็ลากเลย ลากผมมันมาตรวจสอบดูว่า มันหนาไหมมันยาวไหมมันยาวก็เล็มออก ตัวนี้ก็ half scissor ออกนิดนึง back scissor เป็นทวิกกี้ติดหูนะ ปล่อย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  โน้มผมมาด้านหลังอะแล้วก็มาปล่อย ตรงไหนมันติดๆก็ตัดออก เป้าหมายคือทัดหูได้ ทัดหูได้แค่นี้ ตัวนี้มันรกๆก็ตัดออกนิดนึงเล็มเส้นสองเส้นไป ฟังอันนี้ ดูก่อน ตรวจสอบ หน้าหูหลังหูลากออกมา ลากมาด้านหลังโน้มมาแล้วก็มาจับ พอย ตัดบริเวณหลังหูนะสี่ห้าองศาพอยพอยพอยให้มันเชื่อมกัน แล้วก็พอย แล้วก็พอย แล้วก็ตัด เล็บออก ที่มันงอนๆเนี่ย ที่ตัดที่แทรกเอาจับงอนหนักกว่าเก่าอีกก็ตัดตรงช่วยด้วย จะหายงอนแล้ว แต่เสื้อเข้าไปนิดนึง ไม่ต้องบางมากเดี๋ยวหูโผล่อีก ตัด พอย บริเวณชั้นที่หนึ่งสองสามเนี่ยมันหนาก็จับ นอนอยู่ก็สับ สับเป็นบาง จีจีจี อย่าลืมที่จะไถขนอ่อนทิ้งนะ ขนอ่อนเยอะมากเลย ไถทิ้ง เคลียร์ลิ้นให้ลูกค้าด้วยรกมาก เดี๋ยวคุณจะ
ช่างฮะอันนี้จะอยู่ได้สักกี่เดือนต้องมาตัดใหม่อะค่ะ
อยู่ได้สามเดือนครับพี่ตรงนี้อยู่สามเดือนความทุยมันจะยาวลงมา
ค่ะ โอโอเค
ความยาวของเส้นผมมันจะยาวประมาณสามเดือนสามเซนก็คือเดือนละเซนนะ
คือมันจะไม่มัน ได้ค่ะโอ้แสดงว่าก็ใช้ได้ถึงสามประมาณได้สามเดือน
ใช่ครับตรงนี้อยู่ที่สามเดือน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วจะเจอกัน
ครับ ด้านหลังลูกค้า เห็นความทุยไหม
อือฮึ
นี่คือความทุย
แล้วแล้วตรงนี้มันชี้ชี้อะค่ะ
ก็เป็นผมที่มันตีดครับ
เหรอคะ
ครับเป็นธรรมชาติของเขา
อ๋อ
เดี๋ยวฉันอยากจะใช้แบตเตอรี่เกาๆลงมานิดนึงให้มันสลบมาหน่อยแต่ความยาวพอดีนะ
ค่ะ
พัดหูได้พี่ซ้ายขวา
ค่ะ
ครับ ก็เก่าๆนิดนึง เก่าๆคือมันจะดีดเลย ผมผมพี่ก็ดีด ดีดทั้งหัว เก่าๆ ตอนนี้เห็นหน้าแล้วยังพี่
<laughs>
เห็นหน้าแล้วยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นหน้าแล้วนะ ทีแรกลูกค้าไม่เห็นหน้านะ
ตาม
ตอนนี้พอผมสวยแล้วก็เห็นหน้าได้
<laughs>
เรื่องทั้งเรื่องวันนี้จะให้จัดทรงผู้ใหญ่หรือให้วัยรุ่น
เอากลางๆค่ะ
โอเคโอเคเอาเป๋เป๋ข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมใส่โฟมได้ไหม
ได้ค่ะ เอากลางๆไม่เอาแก่ไม่เอาเด็ก
ไม่เอาแก่ไม่เอาเด็กเอาวัยรุ่น
ค่ะ
ใส่โฟม โฟมผม จะได้ก็ควร
แล้วงี้เนี่ยถ้าเราอยู่บ้านมาทำไงคะ
ก็
สระแล้วก็ใส่โฟม
สระแล้วก็เสยๆใส่โฟมเสยๆได้เลยครับ มันก็เป็นทรง
ใส่โฟมหรือใส่เจล
โฟมครับโฟม
โฟม
โฟมเจียวก็ได้ ใส่ได้ทุกอย่าง
ไอ้พวกไอ้พวกเกสบี้อะไรเนี่ยนะคะ
ได้ได้
ให้มันเสยๆได้นะ
ครับ เนยย้ำโคน ผมใส่สเปรย์ได้ใช่ไหม ใส่สเปรย์ใส่ไม่ได้ หลับตา ข้างหน้าผมจะย้อยไว้กันแดดนิดนึงนะ
ค่ะ
แดดมันแรงช่วงนี้
ตามสบาย
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทมหาไม่ยากนะ รับสอนตัดผมชายผมหญิงตัวต่อตัวนะครับอยากจะตัดผม ทรงนี้และทรงอื่นๆก็ลองจองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube น้องบอกต่อกันด้วย มาก่อนเวลาได้ แต่อย่ามาเลทนะถ้ามาเลทคิวมันจะเลื่อนไป มันคือทรงทวิกกี้ สีกลาง
ทวิกกี้ที่มันโบราณแล้วไม่ใช่เหรอคะ
สมัยใหม่ครับ
สมัยใหม่เหรอคะ
ครับ
อุ้ยแต่แต่ได้ยินทวิกกี้นี่มานานมาก
เราพูดวันนี้มันคือสมัยนี้ ส่วนนางแบบชื่อทวิกกี้ตายไปแล้ว แต่ว่าคิดช่างใหญ่จะให้มันเป็นอมตะ
อืม
เอลวิสตายไปแล้วแต่ว่าทรงช่างใหญ่ก็ยังจะอยู่ต่อไป ไม่ต้องแข็งนะ
ไม่ได้แข่งเพราะ
เรื่องแข็งแข็ง
ไม่เอาค่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้รูปรูปรูปมันลงแล้วค่ะ
ได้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 เดี๋ยวไปว่ากันเดี๋ยวขอเซตผมให้ เอฟ ซี ก็ดูก่อน
อ่ะอ่ะตามบาย
ว่าเซตผมเนี่ยมันต้องเซตประมาณนี้ ครับ ชมแล้วก็เดี๋ยวชมเฉยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอันนี้คือของงานได้ครับ เข้ารั้วเข้าวังได้สบาย
สวยสวยฮะ
ถูกใจไหม
ถูกใจ ถูกใจมาก
แต่ว่า
ไม่ผิดหวังที่ตั้งใจมา
ครับก็ขอให้มีความสุขกับทรงผมนี้สามเดือนนะ
ค่ะ
พอสามเดือนทุยมันจะห้อยลงมานะครับ ถ้าเราไปตัดให้ทอยสั้นมันก็จะสั้นเกินไปจะเป็นผู้ชาย ตัดแบบเนี้ยผู้หญิงด้วย ผู้หญิงเหมาะผู้หญิงนะผู้ใหญ่สูงวัยสว
ผู้ใหญ่ ยังยังไม่แก่ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบหกค่ะ
ยังไม่ถึงร้อยเลยยังไม่แก่ครับยังไม่แก่ ขอให้ทุกคนนำไปปฏิบัติเอาไปต่อยอดพัฒนาฝีมือนะความยาวนะครับสั้นยาวไปคุยกับลูกค้าเอาทัดหูจะทัดจะคว้านจะเปิดตามสบายอัธยาศัยนะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับเอาเอามันลง